เอาหนูกินเช้าก่อนทุกคนเลย พอได้เนื้อปันเช้า นกขอตัวหนึ่ง
พอได้ถือ
นกขอแล้วก็จะเรากลับมาแคมป์นะ เขามาหาจบดี เด็ก อ๋อ ตก คนเจอยีเลย ตกลึกเลยทุกคน ดินยังสุ่มอยู่ก็มี
กับทักทายสบายดีทุกคน สบายดียามเช้าๆ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพรานหนวดนะ มื้อนี้ บรรยากาศยามเช้า รู้สึกว่าลมสงัดนะทุกคน ตอนเช้าๆ ลมบ่นำปานใดนะ แต่ก็ทีมงานเฮาแยกย้ายกันไปแล้วแหละ เหลือสองสามคนที่กำลังจะไป เฮาก็เตรียมตัวจะออกไปแล้ว ก็กินกาแฟแล้ว ยามเช้าๆ นี่ ส่วนหลายไปแล้ว บ่าวบอลก็ไปแล้ว พรานแอดไปแล้ว บ่าวนิวก็ไปแล้ว ไปคนละทางนะ เฮาสิเลาะลงไปทางใต้ ทีมงานเฮาขึ้นทางเหนือเบิด เดี๋ยวลงไปทางใต้ มื้อนี้สิไปหาเลาะเบิ่งไก่ยามแคมด่านทุกคน เดี๋ยวติดตามกันนำกัน มื้อนี้สิเป็นจั่งใดบรรยากาศ
มื้อนี้สิเอาหมอนี่แหละไป บ่มีไผเอามันไป เดี๋ยวเฮาสิเอามันไปเอง เอาไปลองเถื่อหมานย้อนมันนะทุกคน ไป ละโบะ ลุย แจ้งออก แจ้งออกแล้วไก่ยังบ่ขันอยู่ทุกคน อะไร ว่าดอกไก่อยู่ภูปานนี้ยังบ่ขันอยู่ว่าทุกคน แจ้งเติบเลยนะผม เสียงคนยิงแต่บ่ 2 บาท ไป เลาะไปนี่แหละเฮาก็ได้ ไก่ขันแล้วทุกคน อยู่ไหนนี่นะ อันเด ขันแล้ว ขันแล้ว ไป ไป ต่อไก่ก็บ่เข้าทุกคนเลย สองจุดเลย บ่ได้ยินเสียง ยินเสียงไก่ต่อเลย ไก่ป่าก็มิดไปเลยนะ แต่มันไปทางใด ไป เดี๋ยวเลาะไปตามดงนี่แหละทุกคน เดี๋ยวลองต่อนกขอมาก่อนทุกคน หาแนวกินเช้าก่อน มันเข้ามาไกลนี่แล้วก็ มันสิเสียงมาติ ฮะ เอาแนวกินเช้าก่อนทุกคนเลย พอได้แนวปั่นเช้า นกขอตัวหนึ่ง
พอได้ถือติดมือเมือ จั่งบ่ได้ถืกหมู่เย้ยนะ
พอบอลบ่เว้าใส่ หาแนวกินก่อน สวยแล้วทุกคนเลย ไก่ก็บ่คันนะ ไก่คันสองหม่องมื้อเช้านี่ ก็เข้าไปต่อก็มิดเลย ไปปงไก่ป่าใส่แล้วก็จักไปทางใดเลย ไก่อันนั้น ไปปงไก่ต่อใส่แล้วไก่ป่ามิดจิหลี เอา ได้นกขอแหละแต้มหนึ่ง แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้นั่นดอกทุกคน ยังเลาะเมืออยู่ ยังไกลเติบกับแคมป์เฮานะ แต่เลาะไปเรื่อยๆ ฮอยหมูหลุดตามดานหลายทุกคนเลย หมูมันออกดานนะ ช่วงหลุดเป็นควายเป็นควายอยู่ โอ้ มีแต่ฮอยหมูนำดาน โอ้ สวยแหละทุกคนเลย ไป เดี๋ยวเลาะเมือทางแคมป์พุ้นละบาด พ้อหยังก็เอาได้บาด หาแนวกินซะก่อน อังมานอนเฮาได้นี่ ตัวลึกก็ดีแต่ว่า ดินยังซุ่มอยู่ก็มี มาดูดานนะ กลับมาฮอดแคมป์แล้วทุกคนเลย ยังบ่มีไผมาเลย ถือว่าเฮามาฮอดก่อนหมู่เลย ทีมงานเฮายังบ่ทันมีไผมาเลย แต่ว่ามีอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นเป็นผู้เฝ้าแคมป์ประจำการอยู่เดี๋ยว อยู่แคมป์อยู่นะ โอ้ย กลับมาแคมป์แล้วทีมงานเฮายังบ่ทันมีไผมานะ ก็เลยเลาะออกมาอีกทุกคน เลาะมา มาพ้อนี่ทุกคน เนี่ย นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่ขาวๆ แบบว่าทั่วไปเลยนะแถวนี้ ปุ๊บ แม่นเบิดเลย มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด ว้าว ตกหลายที่ทุกคน ปุ๊บ ทั่วไปเลยแถวนี้ ปุ๊บ มีแต่เห็ด แต่เห็ดหลายเลย อันเห็ดที่บ่าวบอลเก็บเมื่อคืน บ่าวบอลเก็บเมือแกงเมื่อคืน แต่ว่าคันเฮาสิเก็บเมือก็ย้านทีมงานบ่อยากแล้ว เมื่อคืนได้กิน ปาดโท้ ทุกคน เบิ่งแน่นี่ ฮอยหมูแม่บวก มีเหมือนฮอยเก่าฮอยใหม่ทุกคนเลย อันนี้ยังเก่าบ่ได้แสดงว่าร่องรอยมันหลายเลย หมูบักใหญ่เลย มันมีหลายโตทุกคน แมบแล้วมันก็ลิ้นอยู่แถวนี้ก็มี ไปทางพี้ก็มี โอ้ นำกระเทิงพุ้นก็มี โอ้ โต เลาะไปตามห้วยทุกคน พี้ มีฮอยมาพี้ก็มีทุกคน เลาะสุดห้วยเลย ลองต่อนกค้อเบิ่งทุกคน ต่อนกค้อแล้วก็สิเลาะกลับมาแคมป์นะ โอ้ มีโตทุกคน ไปลั่นนะ เขามาหาจบดี เด้ อ๋อ โต คนเจอยีเลย คอทุกคน ที่จริงนกสองโตเมื่อกี้ เขามาทางด้านนี้อีกตัวหนึ่ง ออกไปแล้วก็บ่เข้ามาเลยนะทุกคน นะ ได้เติมอีกแต้มหนึ่งทุกคนเด้ นกค้อ ไป เมือบัดนี้ เมือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เพราะว่าสวยแล้วทุกคนเด้ มาฮอดแคมป์กับทีมงานยังพันมาก็เลยเลาะมาหาแนวกินตื่มนะ
พรานชำนาญอะลิ เขาเบิ่งกันลิ บ่ได้ก็อย่า แต่ว่าอันนี้ โอ้ย กะเน่า
มันหลายแนว
<laughs> คันเห็นแล้วปืนเฮาตอกโลดเฮา
ย่านบ่ได้ไก่ก็ผู้หนึ่งกันเนาะ
ย่านบ่ได้ไก่บ่แม่นหยัง คันแม่นไก่ป่าคันมันไปอยู่เด้ บ่เสียดายบ่ซะ เสียดายจ้อยดอก
นะ
โอ้
เป็นได พากันมานยังไงมา โอ้ย ตัวนั้นมันแม่นถืกมันยังกระดอกกระเดียแท้
ถืกระเบิด
<laughs> หัวของข่อยเละเละของข่อยอีกกัน
กลางลำแล้ว
เอาบอลได้มานยัง
ได้นกค้อนี่
โอ้ ตั้งว่าได้เป็นตาสิแตกเลย เป็นได้ทางนี้
แสดงว่า
โอ้ บ่ได้หยังเลยเฮา
บ่ได้หยังเลย เป็นได้
ละคนนะ
ทางนั้นเด้ มิดจิลี
มิดจิลี อาโก บ่เห็นหยังเลย
ได้ยินแต่ลมอากๆ อยู่
เด้ พรานแนวมาแล้วนี่
เด้ ผู้พรานใหญ่มาแล้ว ปาโต ไก่เต็มแอวเลยนะ ผู้ของมาบุกถึกอยู่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งของเป้
คือเปลี่ยนกันอะนะฮะ คือเปลี่ยนกันพาย คือเปลี่ยนกันแบกอะนะฮะ ตัวนั้นหนักแฮงบ่ โอ้ เอามา มามอบโตบาดนี้ไผมานก็ได้
พาพ่อเฒ่าไปหาทรมาน
<laughs> คิดอยู่ย่านพากับพ่อเฒ่าลงถีบเวทแล้ววะ
เพิ่งพูดดิ
มื้อนี้บ่าวบอลได้เป็นเชฟแล้วมื้อนี้
เมื่อยไว
สีมือบ่าวบอลได้มื้อนี้ บ่ต้องถามว่าหมานบ่หมาน
บ่หมาน บ่หมานมื้อนี้
ไปเลย หูดบ้านเป่าเนาะ คักอยู่ดอก
ยังไงนี่
เอา มา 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 เอา เป็นยังนี่ จกเห็ดไผนี่
จกเห็ด
จกเห็ดบ่นี่ โอ้ โหดแท้อันนี้ งาว เห็นบ่ ใครก็ย่างกายมาได้มื้อเช้านี่ ต้องรอจ้องใจไปเบิ่งว่ะ แต่บ่ได้แนวกินอยู่มื้อเช้า มื้อแลงว่ะ เอ้ย บ่ได้กินตอนสวยว่ะ เอา หาทุกคนกินข้าวนำกัน
ชิมตอนเห็ดก่อน
มากินเบิดผักนะ
เปื่อยเนาะ กินมา
คือสิบ่มีแนวจับแล้วแหละ นกจาก
ซี้นขาวคักขนาดนั้น นก แกงนกค้อมื้อนี้ สีมือบ่าวบอล
มากินข้าวนำกันทุกคน
แซ่บแล้วนะ
แซ่บเอ้ย
อาหารมื้อนี้ก็
เบิ่งเวลา
แกงนกค้อเนาะ
ให้ข้อยหมาน คันข้อยหมานดุๆ หั่นสิเจ้าบ่ได้กินฝีมือข้อยดอก
นั่นบ่ ช่วงนี้บ่ค่อยหมานปานใดแม่นบ่
สิได้กินดุอยู่
สิกินดุอยู่ เอ้า คักแล้วคันบอกนั่นแหละเถอะ เนี่ย ซดน้ำมันฮ้อนทุกคนเลย พอดีเจ็บคออยู่นี่ แล้วมีแฮงยาวๆ ตัว
แจ่วนี่ก็คัก
เวียกยังบ่แล้ว
ฮอดขวบมาแล้ว ฮอดขวบมาแล้วต้องนำ
เอ้ย กินข้าวแล้วย้ายบ่ ทางใดบัด
ขึ้นไปเทิง
เทิงบ่ ขยับขึ้นไปอีกเนาะ
เขาลงมาเฮาขึ้น
เออ เขาเจ้าลงมาแล้วเฮาขึ้นไปเอาบัด
ขออนุญาตกินข้าวก่อน
กินข้าวกินน้ำแล้ว พากันเก็บเครื่องทุกคนเลย เตรียมย้ายแคมป์นะ พุ้นแหละ ย้ายขึ้นไปเทิงพุ้นละ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งบ่อนใหม่สิเป็นอะไร แล้วก็เฮาก็เตรียมจะอัน นี่มีผู้บอกว่ามีกกบักไฮแต่พุ้น จะได้ขึ้นไปเบิ่งนกกินบักไฮพุ้นละ ตอนแรกนี่อาจจะได้จับเป็นลมบาดนี้ทุกคน เพราะว่ายิงนกค้อเมื่อกี้นี่ บอนใส่ดอกแก๊ปใส่นะ อันอาวุธเฮาบังกะชิวเฮาแล้วพุ่งออกเลยนะ <laughs> ยิงแฮงเลยหูจนดับ เดี๋ยวนี้ยังบ่เซาอยู่เดี๋ยวนี้ บาดน่ะยัด เฮายัดแฮงเด้ ว่าเพื่อไว้ยิงหมูยิงหยังเลย แต่ว่าก็เรียบร้อยไปแล้ว บอนใส่แก๊ปไปแล้วทุกคนเด้ จะได้จับลมบาดนี้ ไป เดี๋ยวย้ายแคมป์ขึ้นใหม่ ติดตามเบิ่งนำกัน